ถ่ายมาพี่ถ่ายมาพี่ถ่ายไปใส่ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ฮ้อนแห้งพี่น้องขนาด5 โมงแล้ว มันได้เอาผาออกจากตะผากฮ้อนครับ กรีดยางกันครับมีดที่ เท่าไหร่นับไม่ได้น่าจะเป็นมีดที่สี่แหละ มีดที่สี่ของยางปลาส้นนี่ครับโซนนี้ทั้งโซนเนาะ
ปุ่นตะเวน
ที่เป็นกำลังถือรับขอบผู้ละมันขอบป่าเนี่ย ยางช่วงนี้ยางน้ำยางเหนียวครับพี่น้อง น้ำยางเหนียวจะข้นเนาะมันก็ไหล ไหลแต่ว่าไหลไม่นาน เห็นบอกมันมาสามันขุ่นมากเลยน้ำยาง แต่สิบลงลิ้น วันนี้วันที่3มิถุนายนแหละพี่น้อง3 มิถุนาเนาะ เปิดอย่างว่าตั้งแต่วันที่18เดือนพฤษภา เปิดมือหยุด3 มือ <laughs> กรีดมือหยุด3 มือ 10 มือจังแล้ว เขาสู้หมวดการกรีดเป็นทางการอย่างจริงจังเลยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเสร็จไปเมื่อวานครับ ปุ๋ยแตกตัวนี้ หูสวอย น้ำยางบ้านไหลดีหรอกครับเพราะว่าก็เพิ่งเปิดหนาล่อหนาไหมนะ กี่ครับ ถอยสั้นๆครับ
จักมีดแล้วก็เนี่ย
สี่ มีดนี่มีดที่หา เอาว่าเหรอว่าผิดวะ ว่ามีดที่สี่ <laughs> มีดที่หาละเพราะว่า กรีดสองมีดที่แรกก็จนว่ายังไงมาขึ้นมาใหม่ ว่านมีดกรีดมีดหนึ่ง
ค่าฝนว่ะ
ถ้าฝนแรกก็มาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไป3 วัน ขุดใส่เอา ขั้นสีวันขยันไหลไปน้ำหมดฝนมันตกดูแต่ว่าพ่อจะใส่ ว่านตกจักเทียอยู่ฝน <laughs> ครับอันนี้ก็ดึงออกก่อนพี่น้องมา ดึงออกก่อนครับมันกรีดยากสำหรับมือใหม่กันมืออาชีพก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ในถ้วยเลย เปลือกนิ่มมาก
อุ้ยอย่าหันใจแห้งหลาย เฮ้อ นั่นก็ถ้วยแตก
ว้าให้มาทำของฉันแตกกระดอกกระแดแท้
<laughs> ยายกวมน้ำเมื่อวาน
เดี๋ยวหามาเปลี่ยน ต้นปราบเสี้ยนพี่น้องเลยหน่อยครับ เล็กแต่ไม่ค่อยบาดด้วยล่ะ พี่น้องต้นสุดท้ายสำหรับ เย็นวันนี้สำหรับทั้งวันเลยมือนี้สุดท้ายมือนี้แหละ กี่ตั้งแต่3 โมงเช้า สุดที่แล้ว ว่าหาโมงกว่าละอย่างพัน ประมาณ1,600นี่แหละ อันเมื่อยมากมือกับว่าใครนิ่งดีเดี๋ยวผมเขาผมออก เลยครับผม ไปชมเทคนิคการกรีดยางดีๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ Songchannel Truck ruksuanyang ทรงศักดิ์ประสวนัง